ขึ้นรถประชาชนไปได้ครับแต่ว่าถ้าขึ้นแก๊ง
คุณตำรวจปล่อยผมไปเถอะไป
ไปไม่ได้ไป
เราลงมาเถอะนะตอนรอเดือดเป็น
เคสเหลือตั้งเยอะคุณตำรวจ มีใครจกปูนไหมน่ะ ไม่ตำรวจไล่แต่กูวะ
ที่ผมไม่ได้จบนะ
ทำไมเราไม่รอตอนเราบ้างอะ
อ่ะผมรอแล้ว
อะไรนะครับอะไรนะ
คุณตำรวจไปผิดทาง
จบแล้วเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวผมจะบอกไอดีๆให้ครับ
ครับครับ
จกตั้ง10 กว่าเคสให้ผมเลือกเคสไหนครับ
<laughs>
อันนี้ เราใช้แก๊งใหม่ปะนี่
ไม่ขึ้น
อ่ะทำไมไม่ขึ้นว่ารถจะพัง
โอ้ย มองไม่เห็น
คือตำรวจยิงไม่โดน ผมไม่ได้ไม่ยิงเขายิงไม่โดนอ้วน
ไปก่อนเลยเดี๋ยวตลอดรอ
ชิบหายแล้วจะพัง
เทคสองได้อยู่ จอดรอเขาเลย ตำรวจ5 คน คุณตำรวจ เทคสองไหมอ้วน
เดี๋ยว ISX แม่งเป็นทุกเซิร์ฟเลยเฮียถ้าโดนยิงปุ๊บแม่งกำเลย เอ้า ไอ้ว่าตกรถเหรอ กูว่างั้นแหละเหมือนรถเกาะไม่เต็มเลย น่าจะแคสแล้วเห็นแต่รองเท้า ไม่รู้เกาะเต็มหรือเปล่าไผ่ไม่แน่ใจ พี่อะชอบรถต้นจัดนะมากกว่ารถแบบปลายแบบแรงๆ ติดรถต้นจัด ชอบรถต้นจัด มาไล่กูอีกแล้ว
คำนึงนะวาสนาเราจะเจอกันด้วยกันบ่อยขนาดนี้ไม่ดี
<laughs> คุณตำรวจไล่แต่ผมปะเนี่ย
ไม่ตอนเราจะถามว่าเราใช่
<laughs> เหินไม่ขึ้น มาไม่ได้หรอกติดสัน <laughs> ข้างล่างมีคันหนึ่ง
Airdrop นี่เราเล่นไม่ได้ใช่ป่ะพี่
ยังไม่ได้ค่ะ
กดไอ้นั้นไปยังอ่ะกดดูที่ชื่อเราอ่ะ ขึ้นว่า
ก็ยังเป็นประชาชนอยู่
มันเขียนว่าอาชีพประชาชนใช่ปะก็ไปได้ ไม่มีใครรู้ ขึ้นรถประชาชนไปได้ครับแต่ว่าถ้าขึ้นแก๊งอะ
คุณตำรวจปล่อยผมไปเถอะไป
ไปไม่ได้ครับไปดับ
เราลงมาเถอะนะตอนรอเดือดเป็น
เคสเหลือตั้งเยอะคุณตำรวจ
ว่าเขาหมื่นไงผมไม่น่าได้ไป
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
<laughs>
อันนี้เราแค่แก๊งใหม่ปะนี่
อะไรนะครับ
อันนี้ใช่ที่เราจะมาเป็นแก๊งลงที่นี่ปะครับ
ใช่ครับ
ชื่อแก๊งอะไรครับชื่อแก๊งอะไร
ชื่อวันไนท์ครับ
โอเคครับจะได้ไม่เจอเอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวรอข้อมูลแป๊บนึงนะเดี๋ยวตรอเหินขึ้น
ได้ครับได้ครับได้ มีบอกให้กูรอข้างบนด้วยไอ้สัตว์ สวัสดีครับพี่โจสวัสดีครับน้องเต้สวัสดีครับ เหินข้าม คือเราไหวคือเราไหว
โหลพี่มีใครไป airdrop บ้างอ่ะ
ยังไปไม่ได้ครับ
มันไปไม่ได้หนู
airdrop ไม่ได้
ใช่ใช่มันไปไม่ได้เพราะว่าเรารอแก๊งครบอะเราถึงจะไปได้เราเข้าทางประชาชนทางแก๊งไม่ได้เลย
โอเคพี่โอเค
<laughs>